สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปเล่น Free Fire ใน หมวดอะไรเดียวผมก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกเอง นี่ครับใครได้แล้วก็ได้กันแล้วครับทีนี้ Lucky Royale เนี่ย ผมอยากหมุน3เพชรแต่ผมไม่มีเพชรเลยประเด็นนะผม สกาไททันอะไร แล้วถ้าผมมีเพชรผมจะมาสุ่มโห5เพชรถูกเกิน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้มองไม่เห็นเลย เนี่ยผมสุ่มมานั่นเนี่ยดิ ผมสุ่มจนเลขลัคกี้มันตันอ่ะ ใคร ดัน อ่ะ
Tearing up the world of pretense. Start a journey all unknown.
อะไร ผมไม่รู้นะทุกคน
Tearing up the
อะไรอ่ะผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ ทุกคนไปดูอัตราดึงหัวผมดิ เฮ้แรงแพท อัตราดึงหัวเท่าไหร่18นะครับ ไก่นะครับผมไก่นะครับยิงหัว168นะครับ เช้าเบ็ด เล่นอะไรดีครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนยิงหัวสเต็ป RUK ครับ เนี่ยผมอยากจะทัดเนี่ย ทุกคนมันจะไปเร็วเกิน มาเดี๋ยวผมสอนลากหัวแบบ RUK นะครับ ขั้นแรกก็ให้คุณเลือกปืนนะครับ เอา Desert แล้วกัน RUK เขาชอบลาก Desert หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้สมมุติเอานะครับ เปิดแสงแป๊บนึงทุกคน เนี่ยประมาณนี้ครับ ลากแบบตัว J ก่อนแล้วกันนะก็คือวางเป้าตรงนี้แล้วก็ฟืบเป็นตัว J นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ลากแรงเกินไปมันก็ จะไม่ติดนะ เหี้ย เนี่ยมันไม่ติดอ่ะเนี่ยติดแล้วครับ เนี่ยครับติดแล้ว เนี่ยครับถ้าลาก พอดีพอดีครับเนี่ยครับติดแล้ว ปืนต่อไปที่ผมจะลากผมเห็นช็อตเด็ด RUK ที่ผมอย่างชอบอ่ะ ก็คือการลากลูกซองครับ เนี่ยครับผมลากไม่เหมือน RUK เลย แต่ผมลากปืนอื่นนะผมลาก เลยแดงเถือกอะ หรือทุกคนจะใช้สูตร ลากแค่ RU นะครับแต่ผมลากไม่ค่อยเป็น สูตรที่ผมใช้ทุกวันผม ดึงขึ้นไปเลยนะครับ ปืนตบมาที่ผมเคยเห็นคนเขาลากกันนะครับก็น่าจะเป็น ที่ปืนที่ อายุชอบที่สุดใช่ป่ะทุกคน นี่ครับผมเห็น SVD โคตรชอบเลยอายุอ่ะ เนี่ยผมไม่ติดอีกแล้ว เขาทำไงวะ ทำไมผมสโคกระโดดไม่ได้ เอ้ย เนี่ยผมลากไม่ติด ผมอยากลาก SVD ผมไม่เคยลาก SVD ติดเลยนะเว้ยเวลายิงอ่ะ หรือมันต้องว่านี่เฮ้ยดึงหัวดึงหัว เฮ้ยดึง ดีเซอร์นี่ดีเซอร์ดึงหัว ปืนออกไป ไหนวะ ไอ้นั้นอยู่ไหนวะวูดแฮกเกอร์ผมอะ ปืนนี้ ผมลากแค่เม็ดเดียวนะขอดู อันนี้อัดตัว ผมจะยิงให้กระสุนเหลือแค่ เท่าไหร่วะไหนดูกันนะครับ สมมติอันนี้อยู่ในหมาป่าเดียวดายนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยมัน บีบเรานะครับ แตก เอาดิ มันบีบอะวงมันก็จะบีบแล้ว เนี่ยดูนะ เป็นตัว J เนี่ยผมชอบจำนะครับตัว J แต่ผมไม่ค่อยยิงติดนะครับ ถ้าเป็นพวก Desert ดีเซอร์ผม ดึงหัวเนี่ย ดึง หัวเดียวนะ เลยครับ แค่หัวเดียวนะผมสัญญาแล้วนะ นี่ขนาดตัวตึงนะเนี่ย และนี่ก็คือ MP40 มันก็จะอัดตัวนิดหน่อย ไม่สุดเลยครับ ลากไปเลยครับกลัวอะไรครับ นี่ครับ นี่ครับ เอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับ นี่ครับไม่โดน แต่ผมไปดูช่องหนึ่งที่เป็นคนไทยนะคะเขาวางเป้าที่ใต้เท้าแล้วก็ลงขึ้นครับ มันจะติดจริงเหรอ เฮ้ยไม่เห็นดูเลย เฮ้ยเฮ้ยหมานะ ผมลองเข้าไปใกล้ๆแล้วโดนลงขึ้น ไม่เห็นติดเลยว่าเหมือนตอนนั้นอะ สูตรที่ผมใช้อีกสูตรก็คือวางไว้บนหัวแล้วก็ ลงขึ้นครับ แล้วต้องลาก ไปข้างหน้าครับเพราะเป้ามันล็อกหัว ทำไปประมาณ2 ทีนะครับมันจะล็อกหัวครับ คอยดูนะ แต่ว่ามันจะล็อกหัวครับ แล้วพอเป้ามันล็อกหัวเนี่ยให้คนกดยิงเลยครับ ดูนะ ให้เป้ามันล็อกก่อนนะครับแล้วก็ยิงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับปืนที่คุณเล่น 4v4 แล้วคุณก็ต้องเจอ M500 ครับผมลาก M500 ติดนะ ไม่นั้นอัตรายิงผมด้วยไอ้นี่เหรอ เยอะเหรออันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับรหัสผม รหัสนั้นอัตรายิงหัวผม 50% ครับ เพราะผมยิงหัวทุกหัวแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือดึง สลับยิงครับแล้วก็ ย่อแล้วก็สลับแล้วก็ลงสลับ สลับ ลงสลับ แต่ M500 ผมไม่ติดอ่ะ ถ้าสโคปกระโดดยิงผมติดนะ เนี่ยถ้าระยะใกล้ๆนะ นี่อ่ะ เป้าไม่ล็อกก็ยิงหัวไปเลยครับ รู้ไหมสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมคืออะไร สไน โป้ง ผมจะยิงให้โดนหัว ไม่โดน เอ้ยไม่โดนเกือบโนแล้ว โดนก็ดีครับ ทำไมไม่โดนเลยวะทุกคน เฮ้ยเกือบโดนนะเนี่ยทำไมผมไม่โดนเลยวะ เดี๋ยวผมจะเอาสไนไว้ที่ตรงหัวครับทำเอาให้ตรงครับ เนี่ยมันไม่ตรงอ่ะ เอาใกล้ๆดิ เนี่ย ระยะจูงนี่ผมติดนะ เนี่ย ระยะจูงนี่ผมติดเลยระยะนี้ผมก็ติดนะคอยดู ระยะนี้ผมก็ติด ตอนนี้ผมไม่ค่อยติดนะครับ บางครั้งก็ติดนะครับ ระยะใกล้กว่านี้ไม่มีติดนี่ สับสไนรัวๆเลย เตะกูดิ ก็ขั้นต่อไปขั้นพื้นฐานของการยิงหัวนะครับ คือยิงปืนที่ ยังไงอ่ะ เนี่ย RUK เขาชอบลากนะปืนพวกแบบ M60 ดูนะ RUK ที่ผมสังเกตเวลาเขาเล่นที่สุดเลยนะครับก็คือเขาจะวางเป้าไว้ก่อนนะครับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมวางให้ดูเขาจะทำแบบนี้ เขาจะวางเป้าไว้ก่อนแล้ววิ่งไปเลยนะครับ เนี่ยเขาจะดึงแต่เขาวิ่งมาแล้ว ขึ้นไปเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำได้ไง แล้วก็ถือมันแดงเขียวครับ เนี่ย แล้วปืนต่อไปที่ผมดึงหัว ที่สุดนั่นก็คือ G18 ครับคอยดูนะผมจะทำอะไรให้คุณดูนะครับ
ต้นเล็กเอาไว้อะเหรอ
ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่ที่เอา ใช่ไหมมันไม่ใช่ 30เสียดาย
นะครับ ดูดิ
ไม่รู้
เห็นรุ่นพี่ไปสามต้น ในห้องเราเนี่ยเป็นคนขายผลไม้
ไม่โดนนะครับ
เขาที่ปลูก
แล้วปืนสุดท้ายที่ผมอยากลองก็คือลูกซองนะครับลูกซองควงอันนี้มอดนะครับพูดเลยอันนี้คือมอดนะครับนี่เห็นไหมมอด
ที่บ้านเขา อืม
<laughs> นะครับ
นี่คือเป็น
เอามาก่อนก็เดี๋ยว
นี่ครับ
ก่อน
เออแล้วเลือกเอา
นี่ครับติดหัวตัว นี่ครับ ให้มันใส่ก่อนดิ ปกติผมเล่น
เมล็ดกี่บาทอะเมล็ดส่งมากี่บาท
จริงๆ อ่ะมันใส่
ได้
โอ้โห
อืม ตั้งเยอะ ไม่ก็ตั้งเยอะ
ไม่ใส่กัน พุทธจะทำสามสี่อันอย่างนี้เนี่ย
ถามว่า ถามว่าเราถ้าเรา คือ เขาติดไปอย่างเงี้ย ไม่ถูก
ปืนต่อไปคือ UMP ครับ
จะได้กำไร
พี่เห็นใช่ไหมว่าใคร
ปืนสุดท้ายนะแล้วผมก็จะจบคลิปแล้วนะ
ใส่ท้ายรถขาย
โอเคไหม
มันจะมันจะมา
แล้วนั่งตั้งไอ้บอร์ดลูกสูตรครับ
มันออกมาวันนี้แหละ มาแล้วว่า
น้องถามมาแล้วมันถามเรา
เดี๋ยว
แล้วก็ถามเรา
ในจุดแจ้งมีหมด
แล้วเราถามว่าอันนี้คือเอามาให้กินหรือต้องจำหน่าย
จำหน่ายครับในแอปนี้
จำหน่ายไม่มีเหรอ
มี
เราก็ไปนั่นน่ะอะไรนะ
เกาะสี่
ตรงสวนหย่อมอ่ะ
อันนี้คือ เล่นในหมวดแรงก็จะเจอกันนะครับ
จอดรถ
จริงๆแล้วเก็บ
อัดตัวไปเลยครับยังไงก็ตายครับ ถ้าคุณยิงคม
วันนี้ก็ขายชุดนี้ไปไง
ดูนะดูนะดูนะ
แล้วก็เอามา
สูตรบาวันนะ
แล้วก็ไปติดป้ายให้
ก็ไปกับว่า
ใช่พรุ่งนี้ไปข้างล่างไง
เราเอาปูลงมาครึ่งเนี่ยเขานอน ไม่ลง
Fucking you when I been do boy fucking you the two I when you where you and where you boy fucking you the two
พูดถึงว่า
fucking you fucking you bun been do boy that fucking you the two but fucking you lu yeah you hammer the fucking you the two I was just for the back ให้มันไม่โดนนะ
หาขึ้นรถเราไปนู่น ช่วงนานแล้วเนี่ย ไปซื้ออันนั้น เออแล้วไป ก็ราคาก็พอ มัน ที่จอดขาย ท้ายรถไง แถวตรงที่มันต้องมีคน แล้ว คนที่หันไป อี ขายนั่นน่ะ หัวโค้งนั่น ตรงอื่นน่ะยังไม่มี
ปืนสุดท้าย
หัวโค้งนั่นน่ะ
แป๊บ
เกาะลันตาน่ะ
ขายกัญชา
เออขายทั้งกัญชาทั้งกระท่อมเลยตอนแรกมันลงกระท่อมตอนนี้มันลงแต่มันน่ะขายแพงไงนึกออกปะ
ทุกคนผมกดผิด โทษ แป๊บแป๊บ ทุกคนแป๊บ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีต้นขนาดไหนมั่งไงเห็นป้ายมันติด
คอยดูผมจะเอาปืนนี้ เดี๋ยววะ
เราต้องติดว่า30
ผมอยากลองมานานแล้วเวกเตอร์เนี่ย
เราก็จะมาสอง เวลาผลไม้เห็นปะมันจะติดราคาถูกไปก่อนใช่ปะ
นี่คือ พวกบอท พวกบอท บอทจงตาย เอาให้ไม่มี เอาว่างหมดอะ แปลกๆอะเอาดิ ยังไงก็ตายครับปืนเนี้ย ถ้าคุณลากเป็น แดงเถือก แดงเถือก แล้ววะ
ส่วนกระถาง มี ต้นน่าจะเยอะไง
อันนี้ปืนสุดท้ายปืนสุดท้ายจริงๆครับ
ถ้ามันออกมันจะต้อง
อันนี้ปืนสุดท้ายแล้ว อีกสองปืน
ก็มันจะตายปะรากมันจะต้องขาดใช่ไหม
MP0 แล้วก็ทอมสันแค่นี้แหละ ทอมสันผมอยากลอง โอ้มันติดอะเอาดิ
อืม
ไม่มีอะไร
อืม อืม ต้น
เราคิดว่าซื้อ
วางไว้ ก็ลากขึ้นไปเลยครับ
ไม่ต้องไปทำนุถนอมไง
ต้นที่มันเป็นสายพันธุ์ต่าง หาตลอด แต่ว่ามันต้องดู ตอนมันจะออกดอกอะมันต้องดูด้วยเพศผู้เพศเมียหรือว่ากระเทย
ตอนนั้น ให้แบบโตๆอ่ะ
ถ้าเพศผู้อะมันจะไม่ออกดอก
คุณ ต้นอ่ะ
ปืนสุดท้ายปืนสุดท้ายปืนสุดท้าย ไหนวะนี่
ถ้าเพศเมียมันจะออก
แล้วเขาต้องการไหน ต้องการแบบ
ขอสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เขาต้องการตัวเมียเหรอ
ใช่
บาย